Just the way it go goes.
สวัสดีครับวันนี้พบกับ ARM รับสร้างบ้านนครสวรรค์ครับจะพามาดูบ้านที่ส่งมอบ กำลังจะส่งมอบครับที่ ตำบลคลองขุงอำเภอคลองขุงจังหวัดกำแพงเพชรครับของคุณภาสกรธารามนิตครับ อ่าเป็นบ้าน เดี่ยว ชั้นครึ่งครับผมชั้นแรกจะเป็นยกพื้นสูงหนึ่งเมตรบันไดห้าขั้นครับขึ้นมาจะเป็นพบกับเฉลียงหน้าบ้านกว้างเมตรห้าสิบครับ อ่าแล้วก็จะตกแต่งหินรอบบ้านครับ ประตูเจ้าของบ้านเรียกเป็นประตูบานไม้สั่งผลิตครับ มือจับอลูมิเนียมอันนี้รวมอยู่ในราคาอยู่แล้วครับ เปิดเข้ามาจะพบกับห้องโถง ขนาดห้าคูณสี่ครับ แล้วก็เราก็จะบ้านหลังนี้จะเป็นฝ้าฉาบเรียบทั้งหมดครับบ้านหลังนี้จะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำสองห้องโถง แล้วก็หนึ่งห้องนอนใหญ่ชั้นบน กับใต้ถุนเป็นต่อเติมโซนครัวครับ เข้ามาจะพาไปดูห้องนอนแรกกันครับห้องนอนแรกจะเป็นอยู่โซนหน้าบ้านครับ เปิดเข้ามาจะเจอกับห้องนอน มี หน้าต่างครับ สั่งตัดแล้วก็ปลั๊กไฟตำแหน่งปลั๊กไฟมีโคมไฟ บัวพื้นให้ครับผนังก่ออิฐเบิ้ล อิฐแดงเบิ้ลสองชั้นครับ ครับผม ต่อไปจะพาไปดูห้องนอนสองด้านหลังครับ ห้องนอนสองด้านหลังจะเป็นขนาดสามคูณห้าเมตรครับมีหน้าต่างอลูมิเนียมบานเปิดให้หนึ่งบานครับ ติดมุ้งลวดพร้อมครับ ผมเปิดรับลมด้านหลังครับ ออกไปจากห้องนี้ก็จะเป็นโซนครัวครับโซนครัวบน เอาไว้ล้างจานแล้วก็มีประตูบานซิงค์เจ้าของบ้านเลือกสี เข้ากับตัวบ้านครับสีที่ชอบเลยครับ แล้วก็เปิดชั้น หนึ่งจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องครับ ห้องน้ำจะเป็นขนาดสองคูณสองจุดห้าเมตรครับ เลือกอ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์ได้เลยครับอันนี้เจ้าของบ้านเลือกเป็นของอเมริกัน Standard แล้วก็จะมี rain shower ให้ครับอันนี้ติดปลั๊กไว้ใส่เครื่องทำน้ำอุ่นเลยครับ บุกกระเบื้องถูฝ้าหมดเลยครับ อ่าเข้าไปจะเป็นทางขึ้นชั้น ชั้นสองครับชั้นของชั้นครึ่งครับจะเดินขึ้นบันไดมา ตามมาเลยครับ มีราวกันตกมีราวจับอลูมิเนียม เจอกับห้องโถงห้องกว้างชั้นบนอีกครับเป็นขนาดห้าเป็นสี่คูณหกจุดห้าแล้วก็จะมีระเบียงเปิดหน้าบ้านครับ แล้วก็เป็นราวกันตกอลูมิเนียมเจ้าของเลือกครับ มีหน้าต่างช่องแสงให้ครับก่ออิฐเบื้องสองชั้นทั้งหมดครับ แล้วก็มีหน้าต่าง บานเปิด แล้วก็จะไปเจอกับห้องนอน master ที่อยู่บนชั้นสอง ขนาดห้าคูณสี่ครับ พร้อมกับห้องน้ำในตัวด้านหลัง ครับผมจะติดตั้งสุขภัณฑ์เหมือนกันแล้วก็มี rain shower แล้วก็กระเบื้องเลือกได้ครับ ด้านหลังจะเป็นโซนระเบียง ด้านหลังห้องครับ เป็นโซนระเบียงด้านหลัง เป็นราวกันตกอลูมิเนียม ลงจากตัวบ้านชั้นครึ่งไปครับจะมีโซนครัว ชั้นใต้ถุนอีกหนึ่งห้องครับขนาดหกคูณสี่ เดี๋ยวพาลงไปดูนะครับ อ่าแวะใต้บันไดเราจะทำ ห้องเก็บของให้ครับปูกระเบื้องติดประตูหน้าต่างให้ มาชั้นล่างจะเป็นโซนห้องครัวเป็น loft ครับอันนี้เจ้าของเลือก loft ปูกระเบื้องแล้วติดเครื่องดูดควันติดอ่างล้างจานมีบานซิงค์ ให้ครับ เราออกแล้วมีประตูหน้าหลังออกโซนครัวนะครับ ออกมาด้านหน้าจะมีที่จอดรถใต้ถุนบ้านหนึ่งคันครับ อันนี้จะเดินไฟท่อเหล็กให้ครับบริษัทจัดทำให้ทั้งหมดครับ ครับผมบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยรวมพื้นที่ใต้ถุนทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าตารางเมตรครับราคาจบอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านได้ของตามนี้ทุกอย่างเลยครับ สนใจติดต่อครับ ARM รับสร้างบ้านนครสวรรค์ครับ ศูนย์ แปด สอง แปด แปด สาม แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง หรือติดตามทางเพจ Facebook ครับ ARM วักรับสร้างบ้านนครสวรรค์ครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ พี สอง ซี อี ที เอช ขอบคุณครับ